เดี๋ยวทุกคนก็จะมีประมาณ 45 วินะครับพูดคุยกับต้าห์อู๋กับออฟโรดนะครับก็ทุกคนก็สามารถเตรียมคำถามหรือว่า message ที่อยากจะคุยกับอยากจะบอกศิลปินทั้งสองคนล่วงหน้านะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถถามทีมงานของเราตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ 咁我哋嘅藝人咧已經到達啦，佢哋又即將入嚟啦。那我們的藝人呢已經在門外等候了，他們馬上就進來。So please welcome our artists DAOU and Offroad ยินดีต้อนรับนะครับ ขอเชิญต้าห์อู๋กับออฟโรดนะครับ
สวัสดีครับฮัลโหล
你好。今天下雨，但是我们下你的心里，可以吗？下雨，但是我在你们的心里。เพราะว่าเมื่อกี้ตกฝนตกใช่ไหมครับ แต่พอเราตกอยู่ไปในใจเธอ
เขามีมุกเขามีมุก
还有一些梗要跟大家分享一下，对。
โจ เอ้ย我有这个我有这个我心做位แต่อึ้งถือหลักกว่า
我想当你第五条的肋骨，อยากเป็นกระดูกซี่โครงของคุณนะครับ เพราะว่ามันใกล้หัวใจมากที่สุด
ย่อมไว้ใจคำหน่อยก็ซ้ำ
因为最近你的心脏。
เพราะว่าเป็นกระดูกอันที่ห้าเพราะจะได้ใกล้หัวใจเธอ
ส่วนผมอยากเป็นขนตาเหมือนกัน
เฮ้ย
我想当你的眼睫毛，
จะได้อยู่ในสายตาครับ
可以在你的视线之内，可以在那个视线的内。
แต่เอาจริงนะใกล้แค่ไหนมันก็มองไม่เห็นอยู่ดีอะ
但其實無論幾近都睇唔到，無論多近也看不到。
อ้าวแปลว่าอะไรอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันเพราะขนตามันอยู่ใกล้ตามากเลยนะ
แต่ก็ไม่เคยเห็นกันเลย
เออ
因为眼睫毛很接近你的眼睛，可是我们都看不到我们的眼睫毛。
แต่อย่างน้อยก็ได้อยู่ใกล้ๆก็พอแล้วครับ
但至少我们可以一起很近，
เออ
已经足够了。
อ่ะผมว่าเราอันนี้เรานั่งไหม
ขออนุญาตนั่งนะครับ
我们先坐，
เอ อขออนุญาตนั่งนะครับ
我哋坐低先，
ตรงนี้
係坐呢度，坐在這裡。
นี่ ต้องถามว่าทานข้าวกันหรือยังครับ
想问大家吃飯了嗎？食咗飯未啊？大家
อ่าไม่โอทำไม ไม่ทานทำไมถึงไม่กินข้าวครับ
？Have you eaten yet？點解唔食飯？為什麼不吃飯？
ชื่อเลยใช่ไหมแต่ว่าพวกเราวันนี้
โหกินเยอะมาก
但是我们今天吃很多，我哋今日食咗好多嘢。We have eaten a lot today.
ใช่
ใช่
เมื่อเช้ากินเรากินติ่มซำกับหมูแดง
ใช่
我们今天早上吃了點心跟叉燒，食個叉燒同點心，點心，แล้วก็ barbecue pork.
ใช่
They have eaten this
นี่
อ่าแล้ว
morning.
หงจูหงจูหมูแดง
ก็
哦，叉燒，叉燒。
ชาซาว <laughs> แล้วก็อันนี้ได้ลองทานกันแต่ว่าผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะได้ทานแล้วแต่ว่าเดี๋ยวถามแฟนๆชาวไทยที่แบบมาเที่ยวนะครับได้ทานบะหมี่หรือยังครับทานแล้วบะหมี่ปลาหมึกไอใช่ไหม
大家有吃到这个墨鱼丸的那个面吗？香港的那个面。
อ่า
Have you eaten the
อร่อย
squid ball noodles?
อร่อย
อร่อยมากชอบมาก
อ๋อ ข้า งหลังถ้าไม่เห็นเรามองจากกระจกได้นะฮะ
It's very good.
อ๋อเฮ้ยถ้าข้างหลังไม่เห็นผมยืนได้
如果后面看不到，
โอเคใช่
โอเคยืนได้ยืนได้ยืนได้
他可以站起来，或是
ไม่เป็นไรพวกผมยืนได้เดี๋ยวให้แฟนคลับนั่งสบายดีกว่า
นั่งดีกว่าเออ
我们可以站起来。We can stand, we can stand,
เพราะว่าเราแข็งแรง มาก
and everyone can sit.
เออเอ้ยแล้วก็อันนี้ครับทาร์ตไข่นี่ผมชอบกินแล้วใช่ไหมมันมีแบบว่า local กับแบบโปรตุเกสใช่ไหม
还有蛋挞，就是那个 egg tart。
มีสองแบบชอบแบบไหนครับ
你们喜欢哪一款？葡挞或是香港的那种？
แต่ว่าผมชอบแบบคุณนะครับ
但是我喜欢像你们这样的。
เออนี่
เราไม่ชอบแบบพี่เหรอหลิงถังชอบไหมแบบน้ำตาลศูนย์ยังไง
无糖的，没有糖的，喜欢无糖。
อูถัง อ๋ออูถังเซี่ยงอูกู一样吗炸鸡五谷อ๋อ
No。
อ๋อ可乐无糖炸鸡无骨对吗อูอูแปลว่าไม่มีครับอ่า
และต้าอู่อ่ะ
แปลว่ามี
อ๋อเขาบอกว่าเขาแบบไม่ชอบหวานไม่มีหวานใช่ไหมเดี๋ยวเขาเติมเอง
他说他不喜欢，
เพราะตัวเขาหวานอยู่แล้ว
他说他不喜欢甜，然后他自己会增加一些甜度。
ใช่ปะ
เดี๋ยวซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเติมความหวานให้ทุกคนด้วย
เออ
然后他会为大家带来一些甜。今天。
เอาจริงนะเราจะเลิกเบียร์กันกี่โมง
ไม่เบียวเพราะว่าจริงๆเราจะเติมความหวานจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกเรามีเซอร์ไพรส์
จริงเหรอ
ใจต้องการ
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ อันนี้เซอร์ไพรส์ผมด้วยนะ
这是什么惊喜啊？What is the surprise?
เอ
I'm confused.
อ
因为下雨，
Because of the rain.
所以让我们可以在一起啊。
We are together here.
Very romantic. It's like when there's rain and we together.
非常浪漫，因为有雨，所以我们在一起。
We are. Yes.
หรือว่าทุกคนอยากว่าไปตากฝนข้างนอกด้วยกันไหมครับ ไม่อยาก
或者是大家要想出去下雨
ที่บอก
นี่ไงเดี๋ยวกางร่มให้
那个时候
ที่บอก
淋雨吗？
ไปจะไปกลางร่มเหรอไม่เอาเดี๋ยวไม่สบาย วันนี้พวกเราก็ที่จะบอกว่าเติมความหวานคือเติมความหวานให้จริงๆอ่ะนี่ Moon cake
Yes.
因为
月饼。
刚刚中秋节，所以今 天
Mid Autumn Festival has just passed.
对
That's why we have the mooncakes for you
yeah
to make you sweeter.
yeah and 我记住了这个中秋节的时候，我们在一起用时间是吗？ครอบครัวแบบ family time
Mid Autumn Festival is a family time.
对，妈妈孩子， <laughs> 啊，姐姐姐姐啊，都可以
โอเค
บอกว่าเขาบอกเขาจะใช้เวลากับครอบครัวในวันไหว้พระจันทร์
อ่า
เขาบางคนก็ได้มาเป็นแม่แล้วก็เป็นพี่สาวของเราอ่า
อืมเป็นแม่
ไหนใคร ทีมมามีเอารถฉัน
ไหนใครทีมหมาหมีไหมครับ
谁是妈妈？
ไหนใครทีมมามีไหนใครทีมมามี
谁是妈妈？妈妈妈妈粉。
นี่จดไว้แล้วผมจดชื่ออยู่อ่ะแล้วคนที่ไม่ยกมืออะครับ
แล้ว
不举手的是谁？ Who? For those who didn't raise your hand, who are you? <laughs> Mama, mom?
Sister sure
Oh, sister, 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 older sister.
sure
Okay.
อันนี้เราจะเริ่มแจกเลยนะ
So we now distribute the mooncake for you.
โอ เค
Okay.
โอเคเดี๋ยวเราจะแจก
Okay.
ขนมไหว้พระจันทร์นะครับ
虽然中秋节刚刚过了，但是 Off-road 跟大武 Off-road 都准备了小月饼。
我你知道吗？我们自己做เราทำเองไม่แฟนเราเล่น开玩笑
กำลังจะไปทำบุญนี่คือเอาเลยเหรอ
เฮ้ย รู้แล้วปีหน้าช่วงเนี้ยเดี๋ยวเราลงรายการไว้เลย
ว่า
ฝึกทำขนมไหว้พระจันทร์
OK，明年我们就做一个节目，
มีคนบอกว่าอย่าเลย
ทำไม
เฮ้ย
就是送月饼。
ใช่ไหม ได้ไหม
OK。
เดี๋ยวเราลงไปคอนเทนต์ไว้ปีหน้า ลงคิวก่อน
请大家跟随工作人员的指示来到台前，准备拿那个月饼啊。So now we, everyone please prepare to line up according to the instruction of our staff. We will distribute the mooncakes.
เดี๋ยวสลับ
ครับก็บอกว่า
嗯。
ต้อง